สวัสดีครับ พบกับมังงะโซไซตี้กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของปีศาจเซลล์กรูเม่ในร่างกายของเชฟโคมัตสึครับ หลังจากที่ได้มีแฟนๆถามเข้ามามากมายนะครับว่าปีศาจในตัวของโคมัตสึนั้นคือปีศาจอะไรแล้วมาได้ยังไง ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าข้อมูลในตอนนี้มีอยู่น้อยมากๆ แล้วในคลิปนี้ผมก็จะนำเอาข้อมูลที่มีอยู่น้อยนิดเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นนะครับต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าเซลล์กรูเม่นั้นเข้ามาอยู่ในร่างกายของมนุษย์ได้ยังไง วิธีการนั้นมีอยู่ 3 ทางด้วยกันครับ 1 ก็คือเซลล์กรูเม่นั้นอยู่ในร่างกายของมนุษย์มาตั้งแต่กำเนิดแล้ว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามนุษย์คนไหนที่มีเซลล์กรูเม่อยู่ในร่างกายมาตั้งแต่กำเนิด วิธีการนั้นไม่ยากนะครับ เพราะว่ามนุษย์ที่มีเซลล์กรูเม่มาตั้งแต่กำเนิด จะมีสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของปีศาจกรูเม่นะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ที่ว่านี้ก็คือรอยแผลเป็นครับ แผลเป็นนั้นก็จะบอกถึงเอกลักษณ์ของปีศาจกรูเม่ที่อยู่ในร่างกายของคนคนนั้นนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นโทริโกะและมิโดระ หรือแม้แต่สตาร์จูนเองก็ยังมีแผลเป็นเช่นเดียวกัน วิธีการที่ 2 ก็คือการฉีดเซลล์กรูเม่เข้าไปในร่างกายโดยตรง ซึ่งวิธีการที่ว่ามานี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะฮะ เพราะว่าถ้าร่างกายของคนคนนั้นไม่สามารถเข้ากับเซลล์กรูเม่ได้ ก็จะทำให้เสียชีวิตในที่สุด หรือไม่เช่นนั้นร่างกายก็จะเปลี่ยนไปจนมีรูปร่างเหมือนกับปีศาจ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ลูกหลานของคนที่มีสภาพกลายเป็นปีศาจอย่างนี้ก็จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันครับ ยกตัวอย่างเช่น คนในหมู่บ้านโลกอาหารที่น่าหลงใหลนั่นเองครับ ต่อไปเป็นวิธีการสุดท้ายครับ นั่นก็คือการกินวัตถุดิบชั้นดีเป็นจำนวนมาก จะทำให้เซลล์กรูเม่ในร่างกายนั้นตื่นขึ้นเอง จากโทริโกะนักล่าอาหารตอนแรกจนถึงตอนล่าสุด โคมัตสึก็ได้กินอาหารและวัตถุดิบร่วมกับพวกโทริโกะมากมาย และการที่เซลล์กรูเม่ของเชฟโคมัตสึจะถูกปลุกขึ้นก็คงจะไม่แปลกนะครับ และยิ่งในช่วงที่โคมัตสึได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกกรูเม่ร่วมกับโทริโกะ เขาก็คงจะได้กินวัตถุดิบดีๆมากมาย จึงทำให้เซลล์กรูเม่นั้นแข็งแกร่งขึ้น จนในที่สุด ปีศาจในร่างกายของโคมัตสึก็ได้ปรากฏตัวออกมาให้เห็นเป็นจะๆครั้งแรก ในตอนที่เขากำลังปรุงแอร์อยู่นั่นเอง และยังมีอีกหนึ่งครั้งในตอนที่โคมัตสึและพวกโทริโกะกำลังกิน full course ของอาคาเซียในจานอื่นๆเข้าไป ในตอนนั้นปีศาจเซลล์ของทุกคนก็ได้ปรากฏตัวออกมารวมถึงของโคมัตสึด้วย และในขณะเดียวกันเชฟทองคำก็ได้บรรยายถึงภูมิหลังของปีศาจแต่ละตัวที่อยู่ในร่างกายของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นปีศาจพิษ ปีศาจผมยาว ปีศาจเสียง หรือแม้แต่ยักษ์ในตัวของโทริโกะ แต่กลับไม่มีการพูดถึงปีศาจเซลล์ของโคมัตสึแต่อย่างใด ส่วนในหลายความเห็นก็ได้บอกมาว่าปีศาจเซลล์ของโคมัตสึน่าจะเป็นปีศาจตัวเดียวกับที่อยู่ในร่างกายของเชฟฟลอเซ่ที่ได้มาเกิดใหม่ในตัวของโคมัตสึ แต่เมื่อลองมาดูกันดีๆ ปีศาจของเชฟฟลอเซ่กับของโคมัตสึก็ไม่ได้มีหน้าตาที่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ และในตอนที่โคมัตสึพบกับวิญญาณอาหารผู้หญิงใน area ที่ 6 ก็มีข้อสันนิษฐานขึ้นอีกว่าวิญญาณตนนั้นอาจจะเป็นวิญญาณอาหารของเชฟฟลอเซ่ก็เป็นได้ แต่มันก็ไม่ได้จริงซะทีเดียวนะครับ เพราะในตอนหลังๆโจอาได้บอกว่าเป็นเพราะเขาได้อยู่ในร่างกายของเชฟฟลอเซ่จึงทำให้โจอาได้รับพลังโชคแห่งอาหารของเชฟฟลอเซ่มาด้วย ซึ่งก็ไม่แน่ว่าปีศาจเซลกรูเม่ของเชฟฟลอเซ่อาจจะยังอยู่ในร่างกายของเขา และพอมาดูใบหน้าของปีศาจเซลล์ของทั้งสองคนแล้ว จะเห็นว่ามีส่วนที่คล้ายคลึงกันพอสมควรครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ณตอนนี้ ก็อย่างที่บอกไปในตอนแรกนะครับว่าข้อมูลนั้นมีอยู่น้อยมากๆ ผมจึงพยายามนำเอาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันมาวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ฟังกัน ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนั้นก็เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นนะครับ ส่วนข้อมูลที่แท้จริงก็คงจะถูกเปิดเผยมาในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนครับ และในวันนี้มังงะโซไซตี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน ถ้าหากว่าดูแล้วถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ